เอามื้อนี้ อยู่กับทีมงาน เฮียปอเนาะครับ ทางบ้านพักแพงคุ้ย ทีมงานมาแต่ทางร้อยเอ็ดนะครับ เฮียปอ อ่าเพิ่นมาเอาหินนะครับไปทวัด บุรีครับโอ้แล่นไกลครับพี่น้อง อ่าเทศบาลนิเวศว่าสั่น มาสิใกล้เนาะพี่น้อง เอาล็อกกี้ร้อยเก้าสิบห้าครับ ร็อกกี้ รถแมคโคร ยูห้าสิบห้าครับ มีรถดำแลนอยู่น้ำกันเจ็ดคัน หกเจ็ดคันว่าสั่นพี่น้อง สำหรับทีมงานเฮียปอนี่ อ๋อพอรวมช่างนะครับนี่ ตัวนี้เป็น ฮีโน่ อ่าฮีโน่สมอครับ ตัวนี้เป็นสมอเงินพี่น้อง ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมา โอ้เลียนไกลครับพี่น้อง มองกันไกลๆครับ ไปกลับนี่ร้อยกิโลแน่นอนล่ะพี่น้อง เที่ยวละพันสอง รถดำได้เนาะครับ เที่ยวละพันสองพี่น้อง ไปทางตำบลนิเวศเนาะครับกุลทวัฒน์บุรีครับ ทีมงาน เฮียปอนะครับหรือว่าเฒ่าแก่ปอ เพิ่นมาเอาหินอยู่ทางพี่ครับทางบ้านพักแพงพ้วย ตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ รถดำนี่น่าจะเจ็ดแปดคันครับ ไปแล้วหนึ่งพี่น้อง โอ้ไล่ด่ากันมาไล่ๆแล้วครับ ตัวนี้เป็นเดก้านะครับ ร้อยเก้าสิบห้าแรงมา อาเดก้าทั้งสองแล้วพี่น้องนี่ โอ้ เจซี่บัตไทยแลนด์ ล็อกกี้ โอ้ จัดเต็มเลยพี่น้องเลย มาไล่ด่ากันบึมๆมาเลยครับ อืม ตัวนี้ก็น่าจะเป็นร้อยเก้าสิบห้าครับสำหรับเพิ่นนี่ว้าย อืม เอา อันนี้สมอครับฮีโน่ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาครับ สมอเงิน อ่าฝากช่องน้องไหมนำในเด้อพี่น้อง อ่า ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามมาชม ช่อง YouTube สมบัติดัมซิ่งนะครับ ถืออกถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทีมงานเด้อพี่น้อง อ่าทีมงานเฮียปอครับ เอา สมอเงินครับ ตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้า เอาเจาะ อันนี้เฮียเปาครับ อืมน่าจะเป็น เอ็น พี อาร์ เอ็น คิว อาร์ เนาะครับ อ่าเครื่องบ่หูพี่น้องตัวนี้ ทีมงาน จากแรงหัวหน้า รถจากแรงครับ รถจากแรงครับนั่น ร้อยเจ็ดห้าบ่โอ้ <laughs> ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมากครับ อืม อ่า อ่าตักใส่โดยเจ้า คูโบต้า ยูห้าสิบห้าพี่น้อง น้อยๆแต่ว่าเร็วครับ อ่ามาหอดกับจวกเอาจวกเอาแล้วพี่น้องเลย อ่า อ่าบ่โดนครับ บ่ได้เบิ้งนะครับเดี๋ยวเพิ่นใส่จักกุงจีนะครับแต่ละเที่ยวนี่ ร้อย เจ็ดสิบห้าแรงมากครับน่าจะเป็นหกบีจี นะครับ อีซูซุ ทีมงานมาแต่ทางร้อยเอ็ดพี่น้องนี่นะครับ ทีมงานเฮียปอว่าสั้นนะครับถามโชเฟอร์แมคโครนะครับ แลนไกลพี่น้อง ไปตำบลนิเวศ ดูแหละครับอำเภอทวัดบุรี ไปกลับนี่หลักร้อยครับ เที่ยวละพันสองพี่น้อง โอ้ น้ำมันก็แห้งแพงเนาะพี่น้อง อ่ะ ดูกันไปครับ ชีวิตรถดำอืม อ่าพ่อได้ เหลือเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงครอบครัวเฮา หกวิจีเนาะ อีสูหกวิจีเนาะ ร้อยเจ็ดหานี่หกวิจีเนาะ อืม หน้า อืมเก้านอกเนาะอ่า หกบีจีร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับ ทีมงานเฮียปอ ทางร้อยเอ็ดพี่น้อง เพิ่นมาเอาดินอยู่บ้านเพิ่นครับนี่บ้านพักแพงคุ้ยเอาหินนะครับพ่อแม่นดิน เพิ่นลอกเอาหินครับนี่ หน้าหน้าเสียเด่นเนาะครับ นี่ใต้วัดนี่พี่น้องใต้วัด บ้านพักแพงพ้วยเฮานี่แหละ เออเอา อ่ะ ร้อยเก้าหาบ่หัวหน้านั่น รถ ล็อกกี้ ร้อยเก้าหาบ่ บอลแม่คันนี่ไหมครับนี่ ร้อยเก้าหาบ่ เรือร้อยเจ็ดหา อ๋อ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาเนาะ เอาด้วยกล้าครับ นี่โอ้ ตัวนี้ร้อยเก้าสิบห้าแรงมาครับนี่ อืม หก เอช อี หนึ่ง ว่าร้อยเก้าสิบห้า เศรษฐี เรือทอง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ หาตักแล้วครับ อ่า แต่ว่าปุ่งจีหน่อยครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง อืม สาม สี่ ห้า โอ้ สิบเก้าตักครับ อ่าแต่ว่าเพิ่นสิใส่ซ้ำกันบ่เท่านั้นเนาะครับแต่ละคัน อ่าจุน ไปร้อยเก้าห้าครับ หก เอช อี หนึ่ง โอ้ อันนี้ก็น่าจะร้อยเก้าสิบห้าเนาะครับ เด็กก้า เคซี่บัตไทยแลนด์ แลนไกลครับพี่น้อง ไปทางตำบลนิเวศนะครับอำเภอทวัดบุรี เที่ยวละพันสองนะครับ ไปกลับน่าจะอยู่ร้อยกิโลพี่น้องไกล ถือว่าไกลครับ แต่ว่าราคาก็พอฟังอยู่พี่น้องแต่ว่าสิคุ้มค่าบ่เพราะว่าน้ำมันแพงเนาะครับเนาะ อืมอืม ไปแล้วสามแล้วครับสามสี่ ห้าหก อ่ะ มีมาหกขั้นครับ ถือว่าแต่งได้สวยครับ อืม กระจกหน้าซ่าอ่า อ่ากันชนเลด หม้อก๋วยเตี๋ยวประมาณ อ่าจักนิ้วแล้วเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณสิบสิบ สิบแปดนิ้วเนาะครับ เที่ยวละพันสอง อืมเพิ่นสิใส่ซ้ำกันบ่บ่รู้เนาะครับเพราะว่าบ่ได้นับเพราะว่าผมนับได้สิบเก้าปุ้งกี้ ของเจ้าคูโบต้า นะครับ ยู ห้าสิบห้า เค ไอ เอส ทีมงานเฮียปอ นะครับ หรือว่าเสี่ยปอนะครับ ทางร้อยเอ็ดพี่น้อง มาเอาหินทางตำบลภูเงินนะครับบ้านพักแพงพ้วย อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด แล่นไปในระยะทางที่ไกลพอสมควรครับ ไปกลับร้อยกิโลละพี่น้อง ตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีเนาะครับ เอา เอาร้อยเก้าสิบห้าครับ จัดเต็มกล้องครับ